สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Yaa Oagui Styles ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยาจะมาทำเมนู กระเพาะหมูผัดผักนะคะ อันนี้เป็นกระเพาะหมูที่ยาต้มไว้แล้วเนาะต้มดับคาวด้วยสูตรการต้มแบบจีนเนาะเดี๋ยววันหลังยาก็จะมาทำให้ดูอีก สักคลิปหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เราไปผัดกันก่อนค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะก็มีพริกกระเทียมนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มี หมูบดนะคะ แล้วก็มีกระเพาะหมูที่ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีคะน้าฮ่องกงด้วย ก็วันนี้เป็น มื้อง่ายๆเนาะ สำหรับหมูเนี่ยยาหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนิดนึงเพื่อให้เขามีรสชาติ สักเล็กน้อยเนาะก่อนที่เราจะนำไปผัดนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้มเนาะ ยาใช้หม้อแรงดันในการต้มนะคะไอ้ที่ฝามันดำๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานต้มถั่วแดงเนาะถั่วแดงถั่วดำนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้น้ำน้อยไปหน่อยเดี๋ยวยาเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ต้มด้วยหม้อแรงดันเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยนะคะไม่เกิน15นาทีก็จะได้ทานเนาะแล้วแต่ เม็ดข้าวที่เราอยากได้ถ้าเราอยากได้เละกว่านี้เราก็ต้มให้นานกว่านี้นิดนึงนะคะแต่ส่วนตัวก็ชอบประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูเมนูอื่นกันต่อนะคะ เมนูต่อมานะคะก็เป็น ปลาจาระเม็ดทอดเกลือ อันนี้ยาเอียงกระทะทอดนะคะเพราะว่าประหยัดน้ำมันปลานี่ก็ตัวใหญ่น่าทานมากๆเลยเนาะอันนี้มันเป็นอาหารเช้าเมนูง่ายๆนะคะก็ นี่ น่ากินไหมคะทุกคน ปลาจาระเม็ดทอดของยานะคะก็สีสันตัวใหญ่ น่ากินมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยาก็ จะเอาไปเสิร์ฟทานกับข้าวต้มนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูของ อาหารเช้าในวันนี้นะคะ และเรามา เริ่มทำการผัดกระเพาะหมูกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ว่าแล้วเชียร์ยารู้สึกว่าไฟไม่แรงนะคะ ตอนนี้แก๊สกำลังจะหมดนะคะ เดี๋ยวยาขออนุญาตแวะไปเปลี่ยนถังแก๊สหลังบ้านก่อนนะคะทุกคน ทาดา มาแล้วค่ะ ยาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำกับข้าวกันต่อได้ค่ะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ อันนี้ก็ไม่ใส่เยอะมากนะคะ ยาก็ยังเหลือหมูบดเอาไว้ด้วยเนาะ คลุกเคล้าให้ หมูเริ่มสุกนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ นี่เริ่มเกรียมๆแบบนี้นะคะ กระเทียมหอมๆนะคะ ก็ใส่กระเพาะหมูลงไปเลยนะคะ กระเพาะหมูเนี่ยยาก็ต้มดับคาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอบชิมแล้วก็คือนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เละจนเกินไปนะคะ ยาก็ใส่ไม่หมดนะเมื่อกี้ ยังเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามื้อเช้าก็ไม่อยากจะทำอาหารเยอะนะคะ ก็ใส่คะน้า แล้วก็เห็ดนะคะ ที่เป็นท่อนๆของคะน้าลงไปเนาะ ส่วนใบก็แยกไว้ก่อนนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผัก ไม่สูญเสียน้ำนั่นเองนะคะ ก็จะได้มีสีสันสวยงาม ด้วยเนาะ ยังไม่สุกก็น่าทานแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ อ้าว ก็ใส่นี่ไปเลย ใบ ของคะน้าฮ่องกงนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนยอด เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ ยาก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ยาก็กะกะเอานะคะทุกคน ทำกับข้าวยาก็ไม่เคยวัดปริมาณเนาะ ใช้กะแล้วก็ชิมเอานะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ ซีอิ๊วตัวนี้ก็จะเข้มข้นนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากใส่พริกขี้หนูนั่นเองนะคะ อันนี้ยาทำเนี่ยก็คือเด็กก็ทานได้นะ เพราะว่าทำให้ลูก กับคุณป้าทานนะคะ สีสันเริ่มมาแล้วนะคะ น่ากินจังเลยค่ะ กลิ่นก็หอมนะคะทุกคน มันก็คล้ายๆกับ ผัดพริกทั่วไปเนาะ แต่ว่าก็จะไม่เน้นเผ็ดมากนั่นเองนะ สำหรับผัดอันนี้ เป็นไงคะ สีสันในกระทะเริ่มน่าทานแล้วใช่ไหม ยาก็เติมน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ กับเหล้าจีนลงไปเพื่อ เพิ่มความหอมของอาหารของเราในมื้อนี้นั่นเองนะ ก็ ทุกคนจะเห็นว่ายาเนี่ยทำกับข้าวที่เป็นผัด และมีพริกนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะใส่เหล้าจีนลงไปด้วยเนาะ แต่ก่อนก็ไม่ได้ใส่นะ แต่ว่า บ้านแฟนเขาทำกับข้าวแล้วเขามักจะใส่ แล้วก็เวลาที่เราไปทานอาหารที่ภัตตาคารนะคะ อาหารจีนส่วนใหญ่เขาก็จะใส่เหล้าจีนเนาะ พอเรากินบ่อยๆนะคะ เราก็จะมีความติดนะคะว่าถ้าเราผัด ไม่ใส่เหล้าจีนมันจะขาดอะไรไปเล็กน้อยนั่นเองเนาะ และอาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย มาเดี๋ยวยาจะพามาซูมใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ที่ยาทำในวันนี้นะคะ ก็เอามาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ ชอบหรืออยากจะลองทำดูก็ลองทำได้นะคะ ใส่ผักอะไรก็ได้ที่อยากใส่นั่นเองเนาะ แล้วแต่เรานั่นเอง กระเพาะหมูถ้าเราไม่เอาไปต้มซุปเราก็เอามาผัดทานได้นะคะ หรือว่าเอาไปทำพะโล้เนาะ ก็มี มากมายหลายเมนูสำหรับการทำกระเพาะหมูค่ะ สำหรับคลิปนี้ยาก็บ๊ายบายลาเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Ring the Bell ให้ยาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมกันยาวๆค่ะ บ๊ายบาย 再见 see you next time ไปแล้วค่ะ